ครับพี่น้องครับผมนี่คือบรรยากาศเช้าๆกับของบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมบรรยากาศเช้าๆมื้อนี้ครับเอ่อบอสโจได้เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์โอครับผมอ่ามื้อนี้หลากหลายศิลปินครับผมที่จะเข้าร่วมตัวกันเพื่อเตรียมงานครับเปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบสาม ครับพบพ้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อบรรยากาศตอนเช้าๆครับผุนยางไว้ไว้ไว้ไปพุ่นแม่นเอ่อคุณการชัยครับอาจารย์การชัยครับเพิ่นไปอีกหนึ่งคอนเทนต์ของเพิ่นเนาะอ่าสำหรับผมครับตอนนี้อยู่ศาลาครับบรรยากาศดีดีพี่น้องอ่าบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงไวไวมันโอ้พูดนั่งของหมองอยู่พุ่นเสียงไผน้อวะอ่า <laughs> พุ่นบัดได้แท้แม่นเอ่อพระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์ป๊าดบอดมาฮอดแล้วแต่เมื่อคืนนี่บ่นี่คือฮอดมื้อเช้านี่น้อ
มาแต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับ
บ่เพิ่นมาแต่เมื่อคืนนี่ติ
แต่ว่าจักจักจักโมง
เออเอาบอดฮอดดี้บ่ฮู้เมื่อติ
บ่ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้พระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ ตื่นดึกลุกเช้า
ครับ
ครับบ่เช้าบ่ได้
บ่เช้าบ่ได้ครับ
แต่นี่ก็ยังบ่ทันจานการใช้อยู่
บ่ครับ
<laughs> เออ
เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น
เมื่อวานนี่ยี่สิบกว่าคลิปหั้นนะ
บ่ฮอดครับผม
บ่อาจารย์การใช้แหมเออ
ที่ โอ้ยอันนั้นบ่ได้
มือโปรอีหลีอะ
ครับมือมือโปรคักแล้วตอนนั้น
<laughs> โปรจนโป้ละมือเราน่ะ
ถ่ายคักหลายจน ถือขากล้องคักหลายย่างสากหน้าสากหลัง
เออ อุปา
ถ่ายเอาเบิดครับ
ทว่ะ
ก้อนหินมีจักก้อนในภายในอาณาบริเวณโดมสาวน้อยนี่ต้องถามเราครับเพราะว่าเรานับ
เรานับได้หมดแม่นบ่
เรานับซุมื้อครับ
สะดุดหม้องใดแน่สะดุดหม้องใดแน่
แม่น ที่ย่างไปนั่นบ่แม่นหยังนี่เป็นนับมาตั้งแต่ทางเขาพู้นเด้ครับ
เออๆๆ
นับตั้งแต่ทางเขาโดมนับมามีจักก้อนจักก้อน
โอ้ยอดซ้อนเรายังว่าเออไปสร้างคอนเทนต์ทางหน้าบ้านเด้นี่
<laughs> แม่นครับ
อ่าตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้วครับหน้าบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ่ายถ่ายรูปพร้อมเด้
พูดแล้ว พูดแล้วครับ
เออถ่ายรูปบ้านพร้อม
บ่ธรรมดา
เราสุดยอดอีหลี
นี่แหล้วของแท้
เออของแท้เราควรเอาเยี่ยมอย่าง
แม่นครับผม
เฮ็ดได้เขาสินำทันบัดทีนี้เอ้า
นำบ่ทันแล้วเราไปไกลบัดนั้น
<laughs> เออเหมารถนำบ่ดีติเรา
โอ้บ่แม่นธรรมดาย่างไปค้ำแอวล็อกจ๊อกอยู่ทางเขา
เออสาธยายเด้อพุ่นไปสาธยายทางพุ่นคักหลายคักหลายอาจารย์การชัย
ไล่มาตั้งแต่พุ่นแล้ว
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้เอาอาจารย์
ทางพุ่นทางพุ่นจะเป็นโดมครับโดมเวทีเอาอีกไม่กี่วันโดมก็จะเก็บเอ่อเวทีก็จะเก็บไปตั้งอยู่สนามกีฬากลางบ้านแพงแล้วพบพ้อกันเด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบสามจะถึงนี้ครับผมยี่สิบสามกันยาครับอ่าอันนี้อาจารย์โอครับทีมงานเอ่อรถแห่หน่วยหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผมก็สิเหงาเนาะบัดนี้
บ่เหงาดอก
ออกงานตัวอาจารย์
ออกงานในรถแห่ตุเดือนตุลาพุ่นน่ะสิ้นเดือนตุลาพุ่นน่ะ
บ่
อืมเดี๋ยวก็มีมา
บ่ครับ
ก็บ่ยากก็บ่ยากไปนำหมอลำก่อนก็ได้
ไปอยู่ครับ
เออ
เออพอดีเราบ่มีหมู่ก็สิไปขับรถให้เลา
งานไปหา
เออแม่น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 
ไปหาเลาะเล่นเนาะอาจารย์เนาะ
อา
แจ๋ว
หาขับรถให้เลาก็ได้
แจ๋วเลยแหล้วครับหาเลาะเล่นไปว่าถ่ายคลิปบัดนี้
อา แม่น
รายการเลย
หาเลาะเล่น
แต่เขียนว่า มื้อสองมื้อที่ว่าไปเล่นอยู่สกลแล้วส่วนหมู่อยู่เดะแล้วว่า
นี่
แล้วเว้าสู่ฟังไป
บ่เด้อครับ
กมลชัย
แล้วเว้าเมื่อคืนนี่
เห็นว่าจั่งใดอยู่
เสด็จแบนไปเล่นอยู่สกลบ่ได้ยินว่า
เสด็จแบนบ่เข้าร้านแน่นอนนี่เนาะ
ครับ บ่รู้คือกัน สกลก็มีมีแต่ตากอากาศเพิ่นปะ
มีตากอากาศมี
แม่น
ตากอากาศมีหลายหม้องอยู่เดะ ตากอากาศอยู่อากาศอำนวยก็มี มันบ่แม่นบ่แม่นตากอากาศมันอยู่สกลหม้องเดียวน่ะ
ตากอากาศสกลตากอากาศสมเด็จ
เออ อา
สุรศิลป์
แม่น หลายเนาะซุมื้อนี้วิธีการหาเงินเขาเจ้าโอ้สุดยอด คอนเทนต์ใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ถ่ายถ่ายอันอันรูปครับ
บ่โอ้ถ่ายรูป ไสล่ะ โอ้มาแล้วมาแล้วครับ หลังจากมาแต่หน้าบ้านนะครับน่ะไปสร้างคอนเทนต์ทางหน้าบ้านครับ เออ เอ้านี่ๆอันนี้อันนี้ก็อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับเนี่ย เนี่ยๆๆเห็นบ่เห็นบ่ พู้นน่ะ <laughs> อีกหนึ่งคอนเทนต์ของฮอดดี้ทวีชัยอันนี้สิแม่นปก <laughs> ครับผมอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วย กดติดตามให้เด้อครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่เรายังไม่ปานใดติ